อ้าว เดี๋ยว เอาไปเอามาเราโปรเหรอ หรือใครโปรเนี่ยฮะ
นั่งอยู่ไปนั่งอยู่เฉยๆดิ
ระวังด้วย ต้องมีการซุ่มโจมตีใกล้ๆระเบิด
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลืมดูเวลา
เราชนะแล้ว
เมื่อกี้ยิงไม่โดนตลอดเลยแม่นั่งอยู่
กันมือระเบิดไว้
โอ้โห ตอนนี้มีโปรเจกต์ใหญ่นะคะ คือที่สองฝั่งเงินนะคะ คือแบบว่า โอ้โห อย่างโหดนะคะ โอ้ย จะทำอะไรไว้เนี่ย ก็ไม่มีเนี่ย ทำไมกระตุกอ่ะ
ระเบิดหาย
น่าเห็นไหมคะ โอ้โห โหดร้ายนะ คอยดูนะคะ ยังโหดนะคะ ที่สองฝั่งนั้นนะคะ เว้ยเว้ยเว้ย ยิงไม่โดนเลย โอ้ หมันไส้ โปรตายยังโปรตายแล้วโปรตายแล้ว โอ้เร็วเกินอ่ะ
วางซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
โอเค เหลือมุดตูตัวหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะคะ โอ้โห สุดยอดค่ะแบบ โอ้ยถ่ายไม่ทันนะเนี่ยจะจบเกมแล้วอ่ะ แบบ โอ้โหค่า32เหรอเนี่ย โคตรเก่งค่ะ เขาไม่ได้โปรหรอกแล้วว่าเขาเก่งอะค่ะใครที่อยากได้ลูกทีมเก่งๆนะคะลูกแคนเก่งๆนะคะก็อย่าลืมชวนเขาไปเข้าแคนนะ เก่งจริงเก่งจริงคนนี้เก่งจริง
วางซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
ดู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 โอ้ยยิงเสียงปืนคู่นั่นน่ะ ยิงอย่างโหดน่ะ ดูดูดูโอ้โหไล่ยิงโหดมากเลยค่ะเขาเก่งมากเลยนะคะ โอ้โหตกใจโอ้โหอุ้ย นี่ The Boss นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะคะอีกตัวหนึ่งเก่งมาก The Boss เนี่ย เก่งแบบเดินยิงเดินยิงเลยค่ะแบบตาดีแบบโอ้ยเขาเก่งอ่ะเก่งก็คือเก่งอะค่ะ SD กับ The Boss นะคะฝั่งนั้นนะคะที่2กับที่3ฝั่งนั้นสุดยอดเก่งมากนะคะ คือทีมเรากำลังบอกเขาโปรนะคะแต่เราว่าเขาเก่งนะคะเขาเก่งมากเลยนะคะ ไม่มีใครเทียบเทียมได้นะคะสุดยอดมากเลยนะคะ
คุ้มกันมือระเบิดไว้
โอ้โห เรายังไม่มีหลักฐานนะคะตอนนี้เราถ่ายคลิปก็ยังไม่ทันมีหลักฐานเลยนะคะเพราะว่า ก็นั่นแหละ ยืนกั้นอยู่ขอบประตูโดนยิงหัวอ้าวเรียบร้อย อันนี้คิดไปเองนะคะเพราะเราต้องมีหลักฐานกว่านี้นะคะ
สำเร็จรีบมาป้องกัน มีคนกำลังกู้ระเบิดรีบจัดการเดี๋ยวนี้
พูดระเบิดแล้วอ่ะ โอ้โหได้ค่าตัวแรกอ่ะ โหดมากเลยอ่ะ โอ้โห อีตัวนี้ไหนอ่ะ โอเคค่ะโอ้โหสุดท้ายเราก็จับพิรุธเขาไม่ได้นะคะคือเขาเก่งจริงนะคะ อ๋อ สุดยอดมากนะคะใครยังไม่มีลูกแคนเก่งๆนะคะชวนเขาเลยนะคะเนี่ย AD เนี่ย แล้วก็ที่2 The Boss ก็โหด The Boss มีแคนแล้ว เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวเนี่ยเช็คข้อมูลให้ดูเลยนะคะ นี่คนนี้นะคะเก่งสุดยอดเห็นสกอร์เขาไหมคะเมื่อกี้เนี้ย แบบโอ้โหยกนิ้วให้เลยค่ะ ยกนิ้วให้เลยแล้วก่อนอัดเนี่ยเขา ว่าเราโปรด้วยอะแล้วเขาว่าเราโปรวิ่งอะเพราะเราวิ่งไวจนแบบว่ายิงไม่ทันเขาบอกเงี้ย ก็ สุดยอดมากเล่นคนเราก็โดนร้องโปรเล่น ghost ก็โดนร้องโปรนะคะคือ โปรนี่คือโปรอะไรฉันเก่งขนาดนั้นฉันเล่นโปรขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยฉันสร้างโปรเล่นเองเลยไหมเนี่ยฮะโปรมันเป็นยังไงอะฮะ โอ้โห มาดูอุปกรณ์เขาโอ้โหเติมเยอะมากโอ้โหเขาเก่งจริงนะคะเขานี่เขาไปเล่นโหมดอันนี้ได้ด้วยอะ ได้ไอ้นี่มาด้วยอะสุดยอดมากค่ะเขาเก่งเขาเก่งนะคะก็มีเพียงโชว์เพียงเท่านี้นะคะถ้าไม่ดูเขาก็ดูสกอร์แพทก็แล้วกันนะคะ โชว์เลยกันนะคะเขาก็เก่งเราก็เก่งนะคะไอ้เจ๊เจ๊เจ๊อุ้ย ครั้งแรกเลยที่ชมตัวเองว่าเก่งบ้าจริง โอเคค่ะมั่วตัวไปหมดแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็ เล่นโง่ๆนะคะร้องเขาโปนู่นนั่นนะคะ ตัวเองร้องบ้างนะคะ ยังไม่มีหลักฐานนะคะคลิปนี้ฟาวนะคะก็มาชูดูการเล่นโง่ๆของแพทกันแล้วกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ